สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่อง YouTube thaifranchisecenter สำหรับวันนี้เรามีขั้นตอนสู่การเป็นเจ้าของตลาดนัดมาฝากกันค่ะ สิบ ขั้นตอนสู่การเป็นเจ้าของตลาดนัด การลงทุนทำตลาดนัดนั้นมีทั้งหมด สอง แบบคือ การลงทุนบนที่ดินเปล่าของตนเอง หรือดำเนินการบนที่ดินของคนอื่น ซึ่งต้องยอมรับว่าปัจจุบันตลาดนัดมีเกิดใหม่จำนวนมาก ที่อยู่รอดก็เยอะ ที่เจ๊งไม่เป็นท่าก็มีไม่น้อย บางพื้นที่ติดป้ายเตรียมเปิดตลาดนัด แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้เปิดสักที เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม มองว่าการลงทุนทำตลาดนัดนั้น แม้จะเป็นการลงทุนที่ดี แต่คนที่คิดจะลงทุนในธุรกิจนี้ จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในหลักการเบื้องต้น พอสมควรเลยทีเดียว หนึ่ง สำรวจตนเองว่ามีเงินทุนเพียงพอ ก่อนจะทำธุรกิจก็จะต้องคิดก่อนว่าตัวเองมีเงินทุนแค่ไหน ไม่ใช่แค่เงินที่จะลงทุน แต่ต้องรวมถึงเงินสดหมุนเวียน ที่จะต้องมีใช้ให้เกิดสภาพคล่อง ในระหว่างการก่อร่างสร้างตัว เพราะทุกธุรกิจช่วงแรก รายจ่ายจะมากกว่ารายรับ หากสายป่านตรงนี้ยังไม่ผ่านโอกาสเกิดก็ยาก โดยเฉพาะการทำตลาดยุคนี้ที่ไม่ใช่แค่การหาพื้นที่แล้วปล่อยให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายกัน สเปะสปะ ตลาดยุคนี้ต้องมีการบริหารจัดการ การปรับปรุงพื้นที่ การก่อสร้างในสิ่งที่สำคัญและจำเป็น เบ็ดเสร็จเงินลงทุนขั้นต่ำไม่รวมค่าเช่าพื้นที่ ควรมีไม่น้อยกว่า ห้าแสน บาท สอง มีเงินก็ต้องมีทำเล ถ้าแน่ใจว่ามีเงินเพียงพอ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้วิธีหาหุ้นส่วนในการลงทุนขั้นต่อไป คือการหาทำเล หากเรามีที่ดินของตนเองอยู่แล้ว ก็ง่ายหน่อย เพราะถ้าไม่มีก็ต้องหาที่ดินเปล่าที่เจ้าของปล่อยให้เช่า โดยส่วนใหญ่ทำเลดีๆในกรุงเทพ หรือต่างจังหวัดมักจะมีนายทุนหรือผู้ถือครองที่ดินอยู่แล้วนั้นอยู่ การเช่าพื้นที่มาทำตลาดส่วนใหญ่จึงค่อนข้างมีอัตราสูง หรือหากเราใช้เทคนิคที่ดึงให้เจ้าของที่ดินมาเป็นหุ้นส่วนร่วมกัน ในการทำตลาดก็จะอาจจะทำให้ต้นทุนส่วนนี้ลดน้อยลงไปด้วยได้บ้าง สาม ร่างสัญญาและบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจน ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาพูดคุยที่เรื่องของสัญญามีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่ดิน จะเป็นหุ้นส่วนกับเราหรือไม่ก็ตาม เราควรมีการเร่งร่างสัญญาที่ชัดเจน ว่าใครจะมีรายได้จากตรงไหนเท่าไหร่ ระยะเวลาเป็นอย่างไร อะไรที่ทำได้ อะไรที่ทำไม่ได้ งานนี้ต้องพึ่งนักกฎหมายเข้ามาร่างสัญญาให้ชัดเจน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในกรณีบางตลาดเกิดบูม คนติดมาก กำไรเยอะ เจ้าของที่ดินจะเล่นแง่ด้วยการยกเลิกสัญญา เพื่อมาบริหารเองเป็นต้น สี่ วางแบบแผนตลาดให้ชัดเจน ที่ดินสำหรับการทำตลาดควรมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า สอง ไร่ ที่สำคัญต้องจัดสรรพื้นที่สำหรับเป็นลานจอดรถของพ่อค้าแม่ค้า และส่วนของลูกค้าแยกให้ชัดเจน ตลาดไหนที่ไม่มีที่จอดรถ เตรียมเจ๊งตั้งแต่เริ่มได้เลย การวางแผนตลาดควรทำกำหนดปริมาณแผงว่ามีเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม ไม่น้อยเกินไป ไม่แออัดเกินไป และควรแยกโซนให้ชัดเจน เช่น ขายผักขายเนื้อสัตว์ ขายอาหารสำเร็จรูป อย่าลืมช่องทางเดิน ห้องน้ำ และอาคารอำนวยการด้วย ห้า ขออนุญาตในการเปิดตลาดกับเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อย ถ้าเรามีแบบแผนในการก่อสร้าง มีเงินทุน มีรายละเอียดที่ชัดเจนก่อนจะลงมือก่อสร้าง ก็ควรจะขออนุญาตกับทางเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อย ส่วนใหญ่มักจะต้องไปติดต่อที่สำนักงานเขตในพื้นที่นั้นๆ โดยเจ้าหน้าที่ความรับผิดชอบของฝ่ายสิ่งแวดล้อม และสุขาภิบาลในการออกใบอนุญาตต่างๆ ซึ่งหลักฐานที่จะต้องนำมาใช้เพื่อขอใบอนุญาตในการจัดตั้งตลาดคือ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนผู้ขออนุญาต สอง สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ขออนุญาต สาม ทะเบียนบ้านของสถานที่ที่จะใช้ประกอบการ สี่ สัญญาเช่าที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง พร้อมหลักฐานของผู้ให้เช่า ห้า สำเนาใบอนุญาตปลูกสร้างอาคารที่แสดงว่าเป็นอาคารที่ใช้เป็นสถานที่ประกอบการซึ่งโดยส่วนใหญ่หน่วยงานราชการจะใช้เวลาในการตรวจสอบหลักฐาน และตรวจสอบพื้นที่ว่าถูกต้องตามมาตรฐานและได้สุขลักษณะที่กำหนดไว้หรือไม่ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน หก กำหนดธีมของตลาดว่าเป็นอย่างไร การจะเป็นตลาดที่คนฮิตและสนใจ เจ้าของตลาดต้องสำรวจชีวิตประจำวันของคนในพื้นที่ว่าเป็นอย่างไร มีโรงงาน มีการเลิกงานช่วงไหน เคล็ดลับคือต้องกำหนดเวลาในการเปิดปิดตลาดให้สอดคล้องกับวิถีชีวิต และต้องยึดถือเป็นเวลานั้นอย่างสม่ำเสมอ เช่น วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ ช่วงเย็น วันพุธถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา หรือจะเปิดตลอด เจ็ด วันก็ต้องแน่ใจว่าพ่อค้าแม่ค้าจะไม่มีปัญหาในการเอาสินค้ามาลงขายในตลาดด้วย เจ็ด กำหนดค่าเช่าล็อกอย่าแพงเกินไป เป็นทริคของนักลงทุนส่วนใหญ่ที่ในระยะแรก บางตลาดเปิดให้พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาขายฟรี เพื่อเรียกให้คนสนใจ แต่ปัญหาก็คือเมื่อระยะเวลาผ่านไป หากจะปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบคิดราคา พ่อค้าแม่ค้าส่วนนั้นจะหายทันที เรื่องนี้สำคัญมาก การพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าให้เข้าใจตั้งแต่แรก ว่าจะปล่อยขายฟรีกี่เดือน หลังจากนั้นคิดค่าเช่าเท่าไหร่ แนะนำว่าไม่ควรแพง ให้พ่อค้าแม่ค้าได้รู้สึกว่าพอมีกำไรจากการขายอยู่บ้าง แปด อย่าลืมเรื่องการดูแลรักษาความปลอดภัย ตลาดนัดเดี๋ยวนี้สังเกตให้ดีจะมีเจ้าหน้าที่คอยโบกรถให้ความสะดวกในการจราจร ในลานจอดรถบางตลาดก็มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำว่าให้จอดรถตรงไหน รวมถึงบางทีมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด และมีการเพิ่มความอุ่นใจให้กับลูกค้าที่มาเดินตลาด สามารถช้อปปิ้งได้อย่างสบายใจมากขึ้น แม้เราจะต้องมีต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นก็ตาม เก้า การโปรโมตตลาดเป็นสิ่งจำเป็น งบส่วนหนึ่งของการทำตลาด เราต้องเตรียมจัดสรรมาให้กับการโปรโมท ให้ตลาดเป็นที่รู้จัก การประชาสัมพันธ์พื้นฐาน เช่น แผ่นพับใบปลิว ป้ายโฆษณา หรือแม้กระทั่งการวิ่งรถประชาสัมพันธ์ จะทำให้คนรู้จักตลาดเรามากขึ้น หรือหากจะให้ดีควรมีการจัดกิจกรรมพิเศษ เพื่อดึงดูดคนให้สนใจตลาดเช่น การจัดคอนเสิร์ต หรือการจัดแข่งขันทำอาหาร หรือมีการจัดกิจกรรมตามเทศกาลต่างๆ ก็จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตลาดเรามากขึ้น สิบ ตลาดฮิตคนติดต้องขยาย เรียกว่าเป็นการเติบโตของธุรกิจบางตลาดเริ่มต้นด้วยที่พื้นที่แค่ หนึ่งถึงสอง ไร่ แต่หากผ่านไปสักระยะ ตลาดเริ่มเป็นที่รู้จักคนเริ่มมาตลาดมากขึ้น พ่อค้าแม่ค้ามากขึ้น ในฐานะเจ้าของตลาดคงมองเรื่องการต่อขยายสัญญาให้มีพื้นที่เพิ่มมากขึ้น ด้วยเช่นนั้น การหาพื้นที่ที่สำหรับทำตลาดต้องมองถึงอนาคตไว้ด้วยการลงทุนทำตลาดใช้เงินทุนค่อนข้างสูง เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องสำรวจพื้นที่โดยรอบก่อนว่าหากเปิดพื้นที่ทำตลาดแล้วจะคุ้มค่าการลงทุนหรือไม่ แล้วตลาดที่เปิดใหม่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในพื้นที่ได้มากแค่ไหน สำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลข่าวสาร ต้องการอัปเดตข้อมูลการตลาด หรือแนวทางการทำธุรกิจ เราได้รวบรวมบทความไว้มากมายให้ทุกท่านพิจารณาตามความเหมาะสมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือสามารถรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center นะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
มาจากช่องทางของเว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม ซะส่วนใหญ่นะคะ มีต่อเนื่องแล้วก็ในปริมาณที่ไม่ตกลงเลยนะคะ
จากที่ทางนาชาได้มีการลงโฆษณาทางเว็บไซต์นี้ก็มีผลการตอบรับอย่างที่ดีมาก ในเรื่องของ Coffee Cup Franchise หรือว่าในเรื่องของส่วนของนาชา Coffee นะคะ
แต่หลังจากที่ได้ลงไปแค่ไม่ถึงเดือนนะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเข้ามาติดต่อเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเป็นแบบ ห้าสิบ ถึงเกือบร้อยเอ่อคู่สาย ซึ่งก็เป็นมหัศจรรย์เลยว่าเอ๊ะทำไมถึง thaifranchisecenter เนี่ยคนเข้ามามากมายขนาดนี้ท่านอาจารย์ก็ไม่ได้ไปทำเว็บอื่นเลยนะ
ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มาแรง
แฟรนไชส์ที่น่าลงทุน
ทำเลค้าขายที่โดดเด่น น่าจับจอง
งานแสดงสินค้าทั้งไทยและต่างประเทศ
อบรมสัมมนาธุรกิจ เอส เอ็ม อี Franchise จากผู้เชี่ยวชาญ สร้างรายได้ สร้างอาชีพ
จุดประกายไอเดียสร้างสรรค์เพื่อนักธุรกิจใหม่ ต่อยอดพัฒนาธุรกิจ
ทุกเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี Franchise
รวมไว้ที่นี่เพื่อคุณ
ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์
ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์รวมธุรกิจไทย
รวมธุรกิจไทย
สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องราวของธุรกิจ เอส เอ็ม อี และแฟรนไชส์ ท่านสามารถกด Subscribe เพื่อติดตามช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center ได้เลยนะคะ ท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสาร เรื่องราวไอเดียการทำธุรกิจ ความคิดสร้างสรรค์ สตาร์ทอัพ ทั้งในและต่างประเทศได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว กดเลยค่ะ